ออสติน มันก็มีกฎของมันอยู่ เธอวางเท้าของเธอที่ไหนกันเนี่ย แต่ทันใดนั้นฉันก็จุกจนพูดไม่ออก เกม Twister เรืองแสงขึ้นเป็นสีเขียว วงกลมแต่ละวงก็กำลังกระพริบเป็นจังหวะของมันเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ฉันมักจะเข้ากับเพื่อนร่วมชั้นได้อย่างดีเสมอ จนกระทั่งฉันได้พบกับเด็กใหม่ที่ชื่อออสติน ฉันก็กลายเป็นคนบ้าไปเลย เขาเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่นๆ ฉันไม่สามารถละสายตาจากเขาได้เลย และแน่ละ 2-3 สัปดาห์ถัดมาเขาก็ขอฉันเดท ฉันตอบตกลงโดยไม่ลังเล ฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เขาย้ายมาเรียนที่นี่แล้ว มันกลายเป็นว่าออสตินเป็นคนที่รักในเกมต่างๆ พวก Blood Rage King of Tokyo แล้ว Uno ก็เป็นเหมือนโลกของเขา เอาจริงๆนะ ก่อนที่จะมาเจอกับออสติน ฉันไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้เท่าไหร่หรอก แต่แล้วฉันก็ค่อยๆเข้าไปมีส่วนร่วมทีละน้อยทีละน้อย ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำว่ามันจะเพลินได้ขนาดนี้ วันหนึ่งออสตินก็เข้ามาหาฉันด้วยรอยยิ้มที่มีเลศนัย ผมเจอร้านที่ถูกใจแล้ว ไปกันเร็ว 15 นาทีหลังจากนั้นพวกเราก็ได้มายืนอยู่ตรงทางเข้า ฉันแทบจะหายใจไม่ทัน ร้านใหญ่มาก แล้วก็เต็มไปด้วยเกมต่างๆมากมาย เอาละสิ ฉันไม่รู้เลยว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ในเมืองของเราด้วย แต่พอฉันได้ดูใกล้ๆ ฉันก็เห็นถึงความผิดปกติของร้าน มันมีรอยแตกสดๆใหม่ๆในบางที่ แล้วในร้านก็มืดไปหมด แปลก ฉันมองไปทางออสตินอย่างมีคำถาม แต่เขาก็แค่ทำท่าทางให้ฉันเข้าไปข้างใน บรรยากาศร้านค่อนข้างขมุกขมัว มีกล่องที่ปิดอยู่ กองเป็นภูเขาเต็มไปหมดทุกที่ แล้วก็มีพวกเศษเล็กเศษน้อย เต็มพื้นไปหมด พวกเรารีบออกมาจากร้าน ทั้งๆที่ยังไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง เจ้าของร้านผลักเราออกมาทางประตู เขามองไปที่ออสตินอย่างแปลกๆด้วย เขามองตาเขียวเลยแหละ มันแปลกๆอยู่นะ 2-3 วันต่อมาฉันไม่สามารถละความคิดที่จะกลับไปที่ร้านนั้น และถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย ฉันก็เลยเตรียมตัวเองให้พร้อม แล้วก็ไปที่นั่นคนเดียว ข้างในร้านเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่กล่องน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด ระหว่างบทสนทนาสั้นๆของพวกเรา เจ้าของร้านก็ถูกขัดจังหวะจากสายโทรเข้า แล้วก็ธุระบางอย่างอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์อันเลวร้ายที่เกิดขึ้นที่ร้าน มีคนขับรถจี๊ปสีดำเข้ามา นั่นคือเหตุผลที่มีความเสียหายเต็มร้านไปหมด ฉันแสดงความเสียใจกับเขา แต่เจ้าของร้านก็ตอบว่ายังมีบางเกมที่ไม่ได้รับความเสียหาย แต่พวกมันก็ถูกย้ายไปอีกร้านหนึ่งแล้ว ฮูเล่ ออสตินจะต้องตื่นเต้น ฉันหาที่อยู่อย่างรวดเร็ว แล้วก็มาโผล่ที่ร้านที่2อย่างทันทีทันใด ฉันตั้งหน้าตั้งตาที่จะเลือกเกมที่เจ๋งที่สุดให้กับออสติน แต่พอเข้าไปในร้าน ฉันก็ต้องผิดหวังอย่างที่สุด เพราะว่าเกมได้ถูกซื้อไปเกือบหมดแล้ว หลังจากที่เดินวนไปมาระหว่างชั้นที่ว่างเปล่าไปแล้วครึ่งชั้น ฉันก็เลยถามคนขายว่ามีอย่างอื่นเหลืออีกไหม เขามองไปที่หน้าจออย่างใช้ความคิด แล้วก็พูดว่ามีเกม Twister อันหนึ่งอยู่ในคลังสินค้านะ ฉันพูดโพลงออกไปโดยไม่ต้องคิดว่าหนูขอซื้อค่ะ แน่ละว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่อย่างน้อยมันก็เป็นอะไรบางอย่างสำหรับออสตินแล้วก็ฉัน ในไม่ช้าฉันก็กำลังเดินอยู่บนถนน ถือกล่องใบหนึ่งในมือ แต่หลังจากนั้นไม่กี่นาที ฉันก็เพิ่งรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังทำให้ฉันสับสน ฉันหันไปมองอย่างช้าๆ แล้วก็สังเกตเห็นผู้ชายชุดดำสองคนกำลังจ้องมาที่ฉันจากอีกฟากหนึ่งของถนน ฉันรีบเร่งฝีเท้าอย่างหวาดกลัว แต่พอฉันหันไปอีกครั้ง ผู้ชายพวกนั้นก็หายไปแล้ว แปลกจัง บางทีฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้ ในตอนเย็น ออสตินมาหาฉันเหมือนปกติ ฉันมีอะไรจะให้น่ะ ฉันพูดโพล่งออกไปพร้อมกับกล่อง ทันทีที่ออสตินเห็นกล่อง ใบหน้าของเขาก็มีรอยยิ้มปรากฏขึ้น ฮุเล่ เขาชอบมัน พวกเราเริ่มเล่นเกมอย่างทันทีทันใด ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่แล้ว เฮ้ย ฉันเบื่อแล้วนะออสติน มันมีกฎอยู่ตรงนี้ เธอเอาเท้าของเธอไปวางไว้ที่ไหน เธอกำลังเล่นโกงอยู่หรือเปล่า ฉันไม่มีเวลาที่จะทำให้มันจบ เพราะว่านางมารร้ายกำลังเริ่มเกิดขึ้นในตัวฉัน มือของฉันที่กำลังวางบนวงกลมสีฟ้าอย่างดื้อดึง ทั้งๆที่ฉันได้สีแดง เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันบ้าไปแล้วหรือเปล่า ฉันมองไปที่ออสติน ซึ่งก็ไม่เข้าใจอะไรเลยเหมือนกัน แต่แล้วบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้น และนั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกจุกอยู่ที่คอ แผ่นเกมสว่างขึ้นเป็นแสงสีเขียว วงกลมแต่ละวงกำลังกระพริบเป็นจังหวะของมันเอง แต่ในอีกทางหนึ่งออสตินก็ได้จ้องมองอย่างตั้งใจ ขณะที่แผ่นเกมได้กลายร่างเป็นอะไรบางอย่างที่เต็มไปด้วยปุ่มและหลอดไฟ ฉันช็อกจนพูดอะไรไม่ออก แต่ทำไมออสตินถึงได้จ้องมองมันอย่างสงบได้ ฉันไม่กล้าที่จะขยับตัว ได้แต่รอฟังคำอธิบาย อย่าเพิ่งกลัวนะ ผมมีอะไรจะสารภาพ ออสตินมองมาที่ฉันอย่างรู้สึกผิด สันหลังของฉันเย็นวาบ พูดมาเลย แต่ก่อนที่ออสตินจะได้เปิดปากพูด ก็มีเสียงแปลกๆ พึมพำพึมพำอยู่บนถนน หน้าต่างเต็มไปด้วยแสงหลากสี ฉันมองออกไป แล้วก็เห็นยานอวกาศกำลังบินมาใกล้ๆบ้านของฉันอยู่จริงๆ พระเจ้าอย่างกับในหนังแน่ ฉันพูดออกไปได้แค่นั้น วิ่ง ออสตินตะโกนออกมา มันเหมือนฉันกำลังอยู่ในหนังแฟนตาซีแปลกๆสักเรื่อง แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ก็ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่ฉันคิดไว้เลย ออสตินดึงฉันไปที่ประตูทางออกด้านหลังของบ้าน ฉันเองก็แปลกใจที่ฉันไม่มีแม้แต่กำลังที่จะขัดขืน ระหว่างทางเขาบอกกับฉันว่า เขาเป็นมนุษย์ต่างดาว ตอนแรกฉันคิดว่าเขาแค่ล้อฉันเล่นเฉยๆ แต่ออสตินพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เขาเดินทางผ่านอวกาศมาด้วยยานของเขา แล้วก็ตกเข้าไปในฝนดาวตกโดยไม่ตั้งใจ ถูกชนแล้วก็ตกเข้าไปในร้านเดียวกับเกมพวกนั้น มันเป็นเวลาเดือนก่อนหน้าที่ออสตินจะย้ายเข้ามาที่ห้องเรียนของเรา ฉันหายใจถี่ขณะที่ฟังเรื่องราว แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเอาซะเลย พวกเราวิ่งมาที่สนามหลังบ้านแล้วตอนนี้ แล้วออสตินก็ยังเล่าต่อไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าหลังจากการชน เขากำลังจะตายอยู่แล้ว ยานพังจนไม่สามารถซ่อมได้ สิ่งเดียวที่เขาจะทำได้ ก็คือเสกยานให้กลายเป็นร้านค้า แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือสำคัญสำคัญไปเป็นกล่องเกมต่างๆ ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้น มีเครื่องมือสื่อสารฉุกเฉินสำหรับการขอความช่วยเหลืออยู่ แต่ด้วยความไม่มีสติ ออสตินก็เลยจำไม่ได้ว่าเขาเปลี่ยนมันเป็นอะไรบ้าง ผู้ช่วยของเขาก็ตายไปแล้ว แล้วออสตินก็แทบจะจำไม่ได้ว่าเขาเป็นใคร และการตามหาก็ล่าช้า ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย เพื่อที่จะบอกว่าฉันกำลังช็อกอยู่ แฟนของคุณบอกคุณว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวอยู่บ่อยๆ หรือเปล่า ฉันตัวสั่นจากอากาศเย็นในเวลาเย็น แล้วก็มองจากออสตินไปยังจานบินที่กำลังบินอยู่ แต่ทันใดนั้นออสตินก็หยุดฉัน แล้วก็บอกให้ฉันไปรอตรงข้างๆบ้านก่อน โถเอ้ย เขาพูดโพล่งออกมา แล้วก็เห็นผู้ชายพวกนั้นที่จ้องฉันตอนซื้อเกม Twister อยู่ใกล้กับยานอวกาศที่กำลังลอยอยู่ พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ผมบินกลับไป ออสตินพูด เราต้องทำอะไรสักอย่าง เขาจ้องเข้ามาที่ตาฉัน แล้วก็พูดว่า ผมขอโทษที่ผมไม่ได้บอกคุณก่อน ผมกลัวว่าคุณจะเหมือนกับพวกมนุษย์คนอื่นๆ ที่ไม่ยอมรับผม แต่ทันทีที่ผมเห็นคุณ ผมก็รู้สึกอะไรบางอย่างทันที น่าเสียดายที่คนสองคนจะสื่อสารกันได้ ต้องผ่านตัวแทนของเผ่าพันธุ์ต่างดาวของผมเท่านั้น แล้วผู้ช่วยของผมก็ได้ตายไปแล้ว แต่ความรู้สึกของพวกเราช่วยให้ผมขอความช่วยเหลือได้ ถ้ามันไม่ใช่เพื่อคุณ แล้วก็เกม Twister นี่ ผมคงไม่ได้กลับบ้านเกิดของผมอีกเลย ขอบคุณนะ สแมนตามากับผม ออสตินจับมือของฉันไว้แน่น พวกเราจะเดินทางข้ามกาแล็กซี่ไปสำรวจโลก แล้วผมก็ให้คุณได้แม้แต่ดวงดาว ฉันไม่สามารถเข้าใจอะไรได้เลย ออสตินพูดด้วยความจริงใจ แต่พอฉันได้มองไปรอบๆบ้าน ฉันก็จำเพื่อนๆ พ่อแม่ แล้วก็โรงเรียนได้ ฉันรู้สึกจุกอยู่ที่คอ เพราะฉันเองก็อยากจะไปอยู่กับเขาจริงๆ สแมนตาเร็วเข้า เขาเร่งฉัน พวกเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงแปลกๆตรงข้างๆบ้าน แล้วก็เริ่มเข้ามาใกล้พวกเรา เหงื่อเย็นๆได้ไหลออกมาที่หน้าผากของฉัน ฉันขอโทษ ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่สามารถทิ้งทุกอย่างแล้วบินหนีไป แค่นั้นที่ฉันจะจัดการพูดออกไปได้ ครอบครัวของฉัน เพื่อนๆ ชีวิตของฉันทั้งหมดอยู่ที่นี่ ฉันรักคุณมาก แต่ฉันก็ไม่ได้รักพวกเขาน้อยไปกว่าคุณ ออสตินมองมาที่ฉันอย่างเข้าใจ แล้วก็เอนตัวลงมา จูบฉัน กระซิบที่ข้างหู ลาก่อน หวังว่าจะได้พบคุณอีก หลังจากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นไปทางหนีไฟอย่างช่ำชอง พวกเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นเขาเข้า แล้วก็ยิงทันที ไม่ ฉันหลับตาปี๋ แต่ออสตินก็กระโดดไปที่หลังคาของยานอวกาศอย่างว่องไว โบกมือให้ฉันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่กี่วินาที จานบินก็หายไปที่ไหนสักที่ในอากาศ ขณะที่พวกเจ้าหน้าที่จ้องไปที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยความว่างเปล่า ฉันก็รีบกลับเข้าไปที่บ้านอย่างรวดเร็ว ตัวของฉันยังสั่นด้วยความหวาดกลัวและหนาวเย็น นี่เขาบินหนีไปแล้วจริงๆหรอ ฉันนั่งลงกับพื้น แล้วก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาอีกต่อไป เรื่องทั้งหมดเป็นแค่ความฝันมหัศจรรย์ วันเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า วันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียน แล้วก็เห็นกล่องเกม Twister วางอยู่บนเตียง คุณชอบวิดีโอนี้ไหม กดติดตาม กดไลค์ สนับสนุนช่องให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ฉันแทบจะเดินไปตามโถงทางเดินของโรงเรียนไม่ไหว ความผอมทำให้ร่างกายของฉันดูเหมือนโครงกระดูก ทั้งซี่โครงที่ยื่นออกมา แก้มตอบ แล้วฉันก็เห็นเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งอยู่ข้างหน้า พอล เขาถามอย่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ทั้งหมดเป็นความผิดของนาย ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อเขาย้ายมาเรียนห้องเดียวกันเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน พอลดึงดูดความสนใจของสาวๆทันที ชายหนุ่มผมสีเข้ม ตัวสูง ตาสีน้ำตาล และเขาดูโตกว่าวัย มันเป็นรักแรกพบเลยล่ะ แต่พอลไม่เดทกับสาวอ้วนอย่างฉันแน่ๆ เพราะน้ำหนักทำให้ฉันไม่เคยมีแฟน ฉันพยายามลดน้ำหนัก ทั้งอดอาหารไปยิมแต่ก็ไร้ผล แม้แต่หมอยังส่ายหัว ฉันมีระบบเผาผลาญที่แย่มาก ฉันเกือบจะยอมทำใจว่าจะไม่มีผู้ชายคนไหนมาชอบฉัน แต่แล้วพอลก็เริ่มเข้าหาฉัน เขาทั้งขยิบตา พูดชมฉัน และครั้งหนึ่งเขายังช่วยฉันจากพวกคนที่ล้อเลียนว่าฉันอ้วน เขาบอกว่าฉันสวยมาก และฉันไม่ควรฟังคำพูดพวกนั้น ไม่เคยมีใครดีกับฉันขนาดนี้มาก่อน ฉันชอบพอลมาก หลังจากคุยกันครบ1อาทิตย์ ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจสารภาพกับเขา หลังเลิกเรียน ฉันขอให้พอลมาพบกัน หัวใจของฉันเต้นรัวด้วยความตื่นเต้น และฉันก็โพล่งออกไปว่า ฉันชอบเธอ พอลเงียบไปสักพัก จนฉันเริ่มรู้สึกอับอาย แต่แล้วเขาก็ยิ้มและบอกว่าเขาก็ชอบฉันเหมือนกัน ฉันแทบจะหน้ามืดเพราะความสุข แต่พอลกลับเสริมขึ้นว่าเขาจะคบกับฉันโดยมีเงื่อนไขว่าฉันต้องลดน้ำหนัก เหมือนมีบางอย่างแตกหักอยู่ข้างใน แต่ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อพอล หลังเลิกเรียนฉันจึงตรงไปที่ยิม ขณะเดินอยู่บนถนนมีคนยื่นใบปลิวให้ฉัน เฮ้ย คนสวย มีคอร์สลดน้ำหนักเปิดใหม่ที่นี่ มีโปรโมชั่นที่ทดลองฟรีด้วยนะ สนใจไหม ฉันลังเล แต่คนแจกใบปลิวยืนยันกับฉัน แล้วคุณจะเป็นนางแบบภายใน1สัปดาห์ ถ้าฟรีก็น่าลองนะ ฉันขอบคุณคนแจกใบปลิว และไปตามที่อยู่ที่บอกไว้ ทางเข้าสตูดิโออยู่ในลานกว้างแห่งหนึ่ง พอเข้าไปแล้วก็จะเจอชั้นใต้ดิน ด้านในนั้นมีสาวสวยคนหนึ่งมาพบฉัน เธอเชิญฉันเข้าร่วมโปรโมชั่นฟรี โดยมีชายคนหนึ่งใส่เสื้อฮู้ดสีดำเข้ามาแนะนำตัวเองว่าเป็นครูฝึก ฉันออกจากที่นั่นและรีบวิ่งกลับบ้านเพื่อชั่งน้ำหนักดูทันที เมื่อฉันเห็นตัวเลข ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อ หายไป 3 กิโล ฉันตรวจดูซ้ำๆหลายครั้ง ว้าว คอร์สลดน้ำหนักนั้นได้ผลจริง ฉันตื่นเต้นมาก วันรุ่งขึ้นฉันรีบวิ่งไปเพื่อเข้าคอร์สทันที แต่ผู้จัดการหยุดฉันไว้และบอกว่าการเข้าร่วมครั้งต่อไปมีค่าใช้จ่ายที่มากมายจนแทบจะเป็นเงินออมทั้งหมดของฉัน ไม่มีทางเลือกแล้ว ฉันอยากลดน้ำหนักมาก จนเมื่อกลับถึงบ้าน ฉันเอาเงินที่ซ่อนไว้ของฉันออกมา แล้วนับดูให้ตายสิ มันไม่พอ ฉันแทบจะหมดหวัง แต่แล้วฉันก็เจอเงินสดจำนวนหนึ่งในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตของฉัน เรียบร้อย แม่กลับมาจากที่ทำงานและถามว่าฉันจะไปไหน ฉันตื่นตระหนกแล้วโพล่งออกไปว่าฉันจะออกไปข้างนอกกับเพื่อน หูฉันแทบไหม้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันโกหกแม่อย่างโจ่งแจ้ง แต่ฉันบอกเธอเกี่ยวกับคอร์สนี้ไม่ได้ เธอไม่เข้าใจฉันแน่นอน หลังจากจ่ายเงินทั้งหมดให้กับผู้จัดการแล้ว ฉันก็ไปเข้าคอร์สเป็นครั้งที่สอง หลังจากนั้นฉันก็วิ่งไปชั่งน้ำหนักทันที ลดลงอีก3 กิโล พอมองกระจกฉันก็เห็นความเปลี่ยนแปลง หน้าท้องแบนลง และต้นขาก็เล็กลง ที่โรงเรียนพอก็บอกว่าฉันสวยขึ้น และกอดฉัน เพื่อนผู้หญิงในห้องต่างหน้าแดงด้วยความอิจฉา และฉันก็เหมือนล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า ฉันควรจะลดน้ำหนักอีกหน่อย และเราก็จะได้เป็นแฟนกัน แต่ฉันจะหาเงินจากที่ไหน ฉันคิดเรื่องนี้ทั้งวันจนรู้ว่าฉันมีทางเลือกเดียวคือการขอพ่อแม่ พอถึงบ้านฉันเดินไปหาแม่ ขอเพียงแค่แม่ตกลง แต่ทันทีที่ฉันเริ่มพูด แม่ก็ขัดฉันและบอกว่าเงินไม่ได้งอกบนต้นไม้นะ ฉันกลับไปที่ห้องทันทีและกระแทกประตูปิด แม่ไม่เคยเข้าใจฉันเลย แต่พอคงไม่รอ มีคนสวยๆมากมายรอเขาอยู่ และฉันก็จะสูญเสียทุกอย่าง ไม่ ถ้าฉันขโมยเงินล่ะ ความหนาวเย็นแล่นผ่านร่างกายของฉัน ฉันไม่เคยขโมยมาก่อน แต่ก็ต้องโทษที่พ่อแม่ไม่ยอมเข้าใจฉันเลย ในขณะที่พวกเขาอยู่ในครัว ฉันพุ่งเข้าไปในห้องนอน และเปิดกระเป๋าของแม่ มีกระเป๋าตังค์อยู่ในนั้น ฉันหยิบเงินออกมาด้วยมือที่สั่นเทา จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ฉันรู้สึกร้อนวูบวาบ ฉันเก็บกระเป๋าตังค์กลับเข้าไป และเอาเงินใส่กระเป๋า ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก แม่มองมาที่ฉันอย่างเคร่งเครียด และถามว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกลืนน้ำลายและบอกว่าฉันอยากจะขอโทษเธอ ฉันหอมแก้มเธออย่างรวดเร็วแล้ววิ่งออกไป ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลดน้ำหนัก ฉันให้เงินทั้งหมดกับผู้จัดการ แม้ว่าจะรู้สึกแย่ แต่การลดน้ำหนักและพอลได้ครอบงำความคิดของฉัน ผู้จัดการพาฉันไปเข้าคลาส หลังจากนั้นฉันก็รีบกลับบ้านไปชั่งน้ำหนักอีกครั้ง ลดลงอีก3 ฉันลดน้ำหนักไปเยอะแล้ว ในที่สุดฉันก็จะได้เดทกับพอล แต่เขากลับส่ายหัว เธอยังผอมไม่พอ ฉันแทบจะล้ม แล้วฉันจะหาเงินจากที่ไหน ฉันเครียดมาก พอกับฉันคงจะไม่ได้คบ กัน ฉันคิดจะยืมเงินจากเพื่อนในห้อง แต่คงไม่มีใครอยากให้ฉันยืมเงินมากขนาดนั้น มีเพียงทางเดียวคือขโมยจากพ่อแม่ของฉันอีกครั้ง ในตอนเย็นหลังจากรอแม่ออกจากห้องนอน ฉันก็แอบเข้าไปข้างใน หัวใจของฉันเต้นแรง กระเป๋าหายไปไหน ฉันมองไปรอบๆห้องและสังเกตเห็นมันบนโต๊ะข้างเตียง เยี่ยมมาก ฉันรีบคว้ากระเป๋าตังค์พร้อมกับที่ประตูเปิดออก หัวใจของฉันจมดิ่ง เมื่อเห็นความโกรธเกรี้ยวของแม่ ไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะคะ แล้วแม่ก็ตะโกนใส่ฉันว่าฉันไปกินอะไรที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมากันแน่ เพราะน้ำหนักลดลงไปมาก และฉันยังแอบเอาเงินจากกระเป๋าไปอีก ฉันรู้สึกเสียใจมาก แม่ยังเสริมอีกว่าถ้ายังเกิดขึ้นอีก แม่จะส่งฉันไปรักษาตัว ฉันแทบจะร้องไห้ และรีบวิ่งกลับไปที่ห้อง ในตอนเช้าฉันไปโรงเรียนด้วยอารมณ์ที่แย่มาก พอคงไม่คบกับฉัน ทั้งหมดที่ทำไปนั้นสูญเปล่า แต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาฉัน และถอนหายใจพูดว่า เฮ้ย นี่เธอตัวผอมลงเกินไปหรือเปล่า เขาคือคนแจกใบปลิวที่แนะนำคอร์สให้ฉัน ฉันถามว่าเขาให้ฉันยืมเงินได้ไหม และเขาตกใจ เขาจะหาเงินจำนวนนี้มาจากไหนได้ คำพูดของเขาทำให้ฉันผิดหวัง คนแจกใบปลิวเห็นแบบนั้นแล้วยิ้มให้กำลังใจฉัน และถามว่าทำไมฉันถึงต้องการเงินล่ะ ฉันเกือบจะร้องไห้และโพล่งทุกอย่างออกไป เขาได้ยินแล้วขมวดคิ้ว แต่คอร์สพวกนั้นเป็นยังไงกันแน่ ฉันยักไหล่ ก็มีครูใส่เสื้อฮู้ดพาฉันไปที่ห้อง แล้วหลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้เลย แต่สิ่งสำคัญคือน้ำหนักของฉันหายไป ลีโอ หรือนายคนแจกใบปลิว มองอย่างงงๆและถามอีกครั้ง หมายความว่ายังไงจำไม่ได้เหรอ นี่มันแปลกมากเลยนะ เขาเองก็ไม่เคยพบกับเจ้านาย เขามีหน้าที่แค่ชวนสาวๆไปสมัครคอร์ส ถ้าคอร์สนี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพล่ะ ฉันคิดตาม ลีโอพูดถูก ฉันหมกมุ่นอยู่กับการลดน้ำหนักมาก จนไม่ได้คิดดูว่าทำไมน้ำหนักถึงลง ถ้ามันเป็นสิ่งที่อันตรายและผิดกฎหมายล่ะ แล้วทำไมฉันถึงจำอะไรไม่ได้เลย ลีโอมองตาฉันและบอกว่าลองติดเข็มกลัดกล้องเข้าไปดูไหม จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันตกลงทันที ฉันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในศูนย์แปลกๆนี้ แต่ฉันจะหาเงินเข้าคอร์สจากที่ไหน พ่อแม่จะพาฉันไปรักษาตัวถ้าฉันพูดอะไรเกี่ยวกับคอร์สนี้อีก ลีโอจึงถามว่าพวกเขาจะให้ฉันติดเงินไว้ก่อนได้ไหมล่ะ ฉันคิดดู ผู้จัดการรู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของฉัน และเธออาจจะยอมให้ก็ได้ แต่เราต้องเล่นละครสักหน่อย ลีโอซื้อเข็มกลัดกล้องมาและติดไว้ที่เสื้อของฉัน ฉันไปที่นั่น ผู้จัดการทักทายฉันด้วยรอยยิ้ม แล้วฉันก็เริ่มควานหาของในกระเป๋าของตัวเอง และแสดงออกว่าตกใจมาก เพราะฉันทิ้งกระเป๋าเงินไว้ที่บ้าน ฉันโทรหาลีโอ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานว่า พ่อคะ หนูลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน พ่อมาจ่ายเงินให้หนูได้ไหม ลีโอตอบมาว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวสุดที่รัก ผู้จัดการเงียบไป และฉันคิดว่าคงจะไม่ได้ผลแล้ว แต่แล้วเธอก็พยักหน้าและบอกว่าเข้าไปได้เลย ว้าว ฉันเข้าไปในห้องมืดที่มีครูฝึกนั่งอยู่ เขาสวมเสื้อฮู้ดเหมือนเดิม ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ และหลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย เมื่อฉันออกไปข้างนอก ลีโอกำลังรอฉันอยู่ และดูตื่นเต้น เรานั่งลงที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ และเสียบเข็มกลัดเข้ากับแล็ปท็อปเพื่อดู ในวิดีโอครูฝึกสวมเสื้อฮู้ดเริ่มพูดกับฉันด้วยเสียงเรียบๆ แล้วฉันก็หมดสติไป ทันทีที่ฉันสลบ ครูก็ถอดเสื้อฮู้ดออก และฉันถึงกับหายใจติดขัด เป็นพอลนี่นา ฉันเหมือนถูกสะกดจิต แล้วเขาก็เอาน้ำยาบางอย่างมาให้ฉันดื่ม ลีโอกับฉันสบตากัน พอลเป็นนักต้มตุ๋น และเขาก็สะกดจิตเด็กผู้หญิง และฉันก็ดันชอบเขา ทันใดนั้นเองมีคนเล่นสเก็ตมาชนเรา เขาถือแก้วน้ำผลไม้ในมือ และมันก็หกลงบนแล็ปท็อป มันเสียหายทันที และหน้าจอก็ว่างเปล่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เราทำวิดีโอหาย ฉันน้ำตาคลอเบ้า นี่พอจะหลอกผู้หญิงต่อไปได้โดยไม่ต้องรับโทษ และฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยสินะ ลีโอโอบไหล่ฉันและบอกว่าเราจะทำให้พอลได้รับโทษ เขามีแผน วันรุ่งขึ้นลีโอช่วยฉันแต่งหน้า เขาช่วยฉันใส่คอเซ็ตเสริมกระดูกบนใบหน้าและแขนของฉัน และวาดรอยฟกช้ำใต้ตาให้ฉัน เมื่อฉันเห็นตัวเองในกระจก ฉันตกใจมาก นี่มันศพเดินได้ชัดๆ ฉันจึงแกล้งเดินอย่างหมดแรงไปตามโถงทางเดิน แบบแทบจะลากเท้าไปตามทางเลยล่ะ พอเห็นฉันแล้วก็ตัวแข็งตกใจและถามว่าฉันเป็นอะไร มันเป็นความผิดของนายทั้งหมด ฉันตะโกน ฉันรู้ทุกอย่างแล้ว การสะกดจิตใช้ไม่ได้กับฉัน พอลหน้าซีดและโพล่งออกมาว่าเขาไม่ได้ต้องการให้ฉันมีสภาพแบบนี้ เราต้องเรียกรถพยาบาล เรียบร้อย ฉันยืดตัวตรงทันที แสดงเครื่องบันทึกเสียงให้เขาดู ตอนนี้ฉันมีคำสารภาพของเขาแล้ว เขาจะหนีไปไหนไม่ได้อีก แล้วลีโอก็เดินออกมาและพูดอย่างจริงจังว่าพอจะต้องไปพบตำรวจและรับสารภาพจะดีกว่า พอมองเราด้วยสายตาดุร้าย จากนั้นก็รีบไปที่ทางออก ไม่ ลีโอกับฉันวิ่งตามเขา แต่พอเร็วกว่าเรามาก ขณะที่ฉันกำลังจะสิ้นหวัง จู่ๆตำรวจก็บุกเข้ามาในโรงเรียน พวกเขาควบคุมตัวพอลทันที และลีโอกระซิบบอกว่าเขาตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจล่วงหน้า ฉันมองเขาอย่างซาบซึ้ง ฉันจะทำยังไงถ้าไม่มีนาย ไม่นานการพิจารณาคดีของพอลก็เกิดขึ้น ปรากฏว่าเขาไม่ใช่นักเรียน แต่เป็นชายวัย 35 ปีที่ตำรวจต้องการตัวมานานแล้ว เขาจงใจปลอมตัวเป็นนักเรียน และจีบสาวอ้วน และชักชวนให้ลดน้ำหนัก หลอกล่อให้พวกเขามาเข้านิกายลดน้ำหนักของเขา เพราะการสะกดจิตของเขาทำให้พวกเธอต้องกลับมาทำอีก แม่บอกว่าเธอภูมิใจในตัวฉันมาก และฉันก็มีแฟนจนได้ ลีโอไงล่ะ และแม้ว่าในเวลาต่อมาฉันจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกครั้ง แต่สุขภาพของฉันสำคัญกับเขามากกว่า และถ้าผู้ชายใส่ใจรูปร่างหน้าตามากกว่าสุขภาพของคุณ เขารักคุณจริงหรือเปล่า คุณชอบวิดีโอนี้ไหม ฝากกดไลค์และกดติดตามสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ